ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าผู้เจ้าพลตำรวจโทอภิชาติศิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค หก พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค หก ขอพระราชทาน พระราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดจิรัฐิติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ